ทุกวันมองหาเบื่อขายและค้าสมบัติเก่า เอาแต่ตานำข้าวแต่งตัวอยู่ยาวเลยอยู่ใจ ทุกชาติภาษาตกเป็นเป้าหมายเป็นคนไทย มันจะเป็นยังไงก็ช่างปะร้ายชีวิตเธอเป็นเจ้าของ แล้วตัวฉัน เป็นใคร เสือกไปสน เธอทำร้าย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ้านเพลงทุ่งสงครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมดำต้องเถียงครับหรือว่าไข่ดำนะฮะ วันนี้เหมือนเดิมนะฮะมานำเสนอบทเพลงอีกแล้วครับ วันนี้จะมาในแนวที่มันฉีกออกไปนิดหนึ่งนะครับ จากเรื่องรักๆใคร่ๆมาถึงเพลงแนวนี้ฮะซึ่งสะท้อนภาวะสังคมของประเทศประเทศนี้ประเทศเราเนี่ยฮะประเทศไทยสะท้อนในสายตาส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติที่มองเรานะฮะ ไม่ถึงกับเสียดสีฮะแต่ผมสะท้อนเรื่องราวบางอย่างผ่านบทเพลง บทเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Hollywood ฮะ <laughs> Hollywood ใช่ครับชื่อเพลง Hollywood ฮะเพลงนี้เล่าถึง ภาวะสังคม ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับในสายตาของแม้กระทั่งเราคนไทยเองนะฮะแล้วก็ต่างชาติ เคยได้ยินไหมฮะที่เขาบอกว่า ต่างชาติมาเมืองไทยเนี่ย เหตุผลหนึ่งของการมาก็คือ มาซื้อความสุข มาซื้อบริการอะไรบางอย่างผมขอพูดอ้อมๆแล้วกันนะฮะเพลงนี้สะท้อนตรงนั้นฮะ Hollywood สะท้อนภาวะสังคมตรงนั้น ภาวะความเป็นอยู่ของคนคนบางคนคนบางกลุ่มบางจำพวกคิดและก็ดำเนินชีวิตเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้มาเล่นกันครับเพลงนี้ชื่อว่า Hollywood ครับ
Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday จะเป็นวันอะไรอะไรก็ทำเค แม้ในวัน Sunday ไม่มีหยุด รสนิยมชมฝรั่ง ปล่อยคนไทยอย่างฉันต้องรักคู่ เบื่อเก่าแก่เธออยากไปเลี้ยงกินฟาสต์ฟู้ด เบื่อน้ำชุบต่อเรียงแกงเลียงเคย ผูกแกะพีพีซีมิลัน เกาะสมุยแดนสวรรค์โดนบันดาล เป็นดินแดนที่เติมต่อเต็มความต้องการ เป็นสะพานพาเธอนั้นโกอินเตอร์ ทุกวันมองหาเบื่อขายและค้าสมบัติเก่า เอาแต่ตานำข้าวแต่งตัวอยู่ยาวเลยอยู่ใจ ทุกชาติภาษาตกเป็นเป้าหมายเป็นคนไทย มันจะเป็นยังไงก็ช่างปะร้ายชีวิตเธอเป็นเจ้าของ แล้วตัวฉัน เป็นใคร เสือกไปสน เธอทำร้าย Hollywood, you want go to Hollywood? She welcome, she likes international. Hollywood ก็ฉันไม่เข้าใจจะพูด เมื่อแฟนไปกับเรา แต่ช่างบอกเธอไปฮอลลีวูด
ท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่ง รูปแบบที่เราพยายามจะนำเสนอนะฮะ ผมฝากข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะฮะผมฝากข่าวไปถึง หลายๆท่านที่ส่งคลิปเสียงเข้ามานะครับหรือ ต้องการจะเข้ามาออดิชั่นกับบ้านเพลงทุ่งสงนะครับ ข้อหนึ่งก็คือยังเหมือนเดิมนะฮะยังยืนว่าเรายินดีมากๆนะครับแล้วก็เราให้การสนับสนุนกับ ทุกคนที่มีฝันและก็มีความสามารถในด้านเสียงเพลงนะฮะจะมาเป็นเดี่ยวจะมาเป็นวงได้หมดฮะเพราะฉะนั้นเข้ามาคุยกันนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไร ท่านผู้ชมครับท่ามกลางกระแสที่รณรงค์ให้เราอยู่กับที่อยู่บ้านนะครับช่วยกัน ป้องกันแล้วก็รักษาตัวเอง ให้อยู่รอดปลอดภัย กับโควิด -19 นะครับซึ่งน่ากลัวนะฮะมันแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วนะครับท่ามกลางกระแสอยู่บ้าน แล้วก็ ทำกิจกรรมในบ้านเนี่ยนะครับ ผมก็ฝากผลงานของบ้านเพลงทุ่งสงด้วยนะครับไม่ว่าเพลงที่ ออกมาผ่านสื่อแล้วก็ตามหรือว่าเพลงที่กำลังจะออกนะฮะหรือก็เพลงใหม่ๆที่นำเสนออยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ้านเพลงทุ่งสงยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนและก็ยินดีที่จะนำเสนอผลงาน อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นฝากไปด้วยนะครับผลงานทางช่อง YouTube นะฮะช่องอย่างไรยังไงฝากเป็นกำลังใจกันต่อเนื่องยาวนานนะครับอยู่กับเรานานๆเป็นกำลังใจกันนานๆนะครับสมาชิกใหม่ก็ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับขอบพระคุณมากมายครับวันนี้ลานะฮะสวัสดีครับ